รอรับพรภายใน 5 วันนี้จาก Universe และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ และในครั้งนี้ไพ่ใบนี้เป็นตัวเปิดมาแม่หมอจุ่มมาจากกองนี้เลยนะ นี่จุ่มมาจากกองนี้ ในกองนี้นะคะที่แม่หมอจุ่มมาเป็นไพ่กองที่บอกได้เลยว่าจุ่มมาปุ๊บอ่ะโอเค วันนี้อยากบอกอะไรกับลูกดวงใน 5 วัน แล้วก็ออกมาเป็นเลข 5 Hierophant ชัดเจนมากว่ายังไงก็แล้วแต่คุณจะต้องได้รับพรข้อนี้อย่างแน่นอนกี่ข้อไม่รู้ต้องมาฟังในคำทำนาย แต่ว่าเขาเรียกว่าหมายสารมาแล้วหมายสารจักรวาลมาแล้ว1นะคะ ลูกดวงคนที่ฟังคลิปนี้ยังไงก็ต้องตรง เพราะว่าแม่หมอไม่ได้ fix ว่าคุณจะต้องเป็นราศีอะไร หรือว่าอยู่วันอะไรนะคะให้ขึ้นมาแล้วให้เรื่องโชคลาภ ให้มาเป็นเรื่องโชคลาภ มาเป็นก้อนก้อนเลยทำให้คุณที่ติดพันอยู่ในเรื่องค่าใช้จ่ายหรือหนี้สินจบเคลียร์มาใน 5 วัน 2นะคะ เรื่องที่2คนที่เขากวน กวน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 ละกันกวนกับคุณนะคะ หรือว่าทำให้คุณรู้สึกว่าจะต้องเป็นผู้ให้ตลอดต้องเสียสละตลอด หลังจากนี้คุณไม่ต้องรอแล้ว ไม่ต้องรอ ไม่ต้องอะไร เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าเดี๋ยวคนคนนี้ก็ออกไปจากชีวิตเองนะคะ คนคนนี้เขาไม่มีเขาบอกว่าenergy ของคนนี้ ที่เขามาป่วนคุณอะเป็นคนที่สร้างปัญหาให้คุณตลอด แต่เขาจะไม่มาสร้างปัญหาให้คุณกับคุณอีกต่อไป เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเคลียร์ให้หมด เรื่องที่3มีเรื่องที่3ด้วยนะคะ เขาบอกว่าดวงศัตรูจะแพ้พ่าย จากการที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ ดวงศัตรูอ่ะจริงๆแล้วก่อนในนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันก็ได้นะคะ และขึ้นมาเลยว่าคุณจะได้เปรียบในเรื่องของ ผลลัพธ์ของการที่เกิดดราม่าเรื่องนี้ โอเค อาจจะมีคนสงสารคุณ อาจจะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มา support จากเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในเรื่องดราม่านะคะ แล้วไพ่ก็ขึ้นมาเลยว่าใน9ไม้นี่คือคุณแบกอะไรเยอะมาก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่คุณอดทน สิ่งที่คุณแบกมาเยอะแยะค่ะ มันก็จะเคลียร์เขาเรียกว่าล้างจบนะคะ เรื่องที่4เรื่องสุดท้ายคือเรื่องอะไร เรื่องเกี่ยวกับการมีคู่ค่ะ ใครที่โสดอยู่ฟัง ส่วนใครที่มีคู่อยู่ก็ฟังนะคะปาจะพูดกรณีคนโสดก่อน คนโสดจะได้เจอคนที่เขาเป็นผู้ใหญ่นิสัยดี แต่ข้อเสียคือถามตรงไม่ค่อยตอบตรง ถาม A ตอบ B ถาม C ตอบ B นะคะ และราชินีถือไม้เป็นตัวบอกว่า การที่อยู่คนนี้ได้คุณต้องใจเย็น คุณต้องมีวุฒิภาวะที่สูง คุณต้องแบบเขาเรียกว่าอย่าแพร่มเยอะ อยู่เฉยๆ นิ่งๆ สบายๆ เดี๋ยวเขาจัดการให้เอง เขาดูแลให้เอง เขาเป็นคนที่มีสัจจะนะ พูดคำไหนคำนั้น แต่ว่าการที่จะบอกว่าสัญญารับปากอะไรเราอ่ะ อาจจะต้องแบบนิดนึง นิดนึง อาจจะแบบเยอะนิดนึง อาจจะเป็นคนที่แบบคิดเยอะมากๆนะคะ อ่ะ ทีนี้คนที่มีคู่ตั้งใจฟังนะ คนที่มีคู่ถ้าใครจะทำธุรกิจช่วงนี้ไพ่บอกทำได้เลย กรณีที่จะทำอะไรร่วมหุ้นกันทำอะไรด้วยกัน ปกติแล้วคู่ ธุรกิจถ้าเป็นคู่แบบสามีภรรยา แฟนกันทำอ่ะจะมีปัญหาใช่ไหมแต่นี่คือทำแล้วราบรื่นเพราะว่าแบ่งหน้าที่กันดี 2ถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ล่ะ ความสัมพันธ์ก็คือเหมือนกับ อยู่ในจุดที่มันสมดุล happy นะคะ แล้วก็คู่คุณเนี่ยเป็นคู่ที่ใครๆก็จับจ้อง ใครที่มีซิทรินก็ใส่ซิทรินได้เพื่อเสริมดวงในเรื่องของการงานการเงินซึ่งกันและกันเนาะ แล้วก็ถามว่าไออันเนี้ยหลายคนกลัวว่าจะมี third party ไหมมีบุคคลที่สามารถแทรกในความสัมพันธ์คุณไหมไม่มี เหตุผลเพราะว่าอะไร คนนี้เป็นคนที่มีปากเป็นอาวุธค่ะ เขาป้องกันตัวเองได้ เขารู้เขาทันมันยาคนไหม ทันไม่ทันไม่รู้แต่ด่าแหลกอะ <laughs> ใช้คำนี้ดีกว่าด่าแหลก ส่วนคุณเองก็อาจจะรู้สึกอาจจะเซ็งๆกับพฤติกรรมเขาช่วงนี้ แต่ว่าโดยภาพรวมคือเขาก็จะเข้าหาคุณปรับตัวเข้าหาคุณมากขึ้น นั่นคือสิ่งที่ Universe พยายามเคลียร์ให้ทุกอย่างอยู่นะคะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไพ่ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าอะไรหนึ่งคุณอยากจะทำอะไรข้างในปฏิบัติกับตัวเองเพื่อให้ความเป็นสมาธิความเป็นสติความเป็นปัญญาคุณสูงมากขึ้นคุณทำเลย คุณอยากจะไปไหว้ไปมูไปทำอะไรคุณทำเลย ถ้าทำแล้วคุณรู้สึกว่าข้างในคุณทำแล้วมันสบายใจ ไม่ fix ค่ะว่าคุณจะต้องไปไหว้ไปมูที่นั่นไหว้ที่นี่ต้องบูชาแล้วแต่คุณที่ต้องการ เพราะว่าพอเราอยู่ในระบบที่เรียกว่าตื่นรู้แล้วอะ อะไรอะไรมันก็ถ้าคุณน้อมนำแล้วมันดีต่อตัวเองจริงคุณก็ทำไปเลยปังไม่ได้ fix ว่าคุณต้องไปเทวาลัยนั่นคุณต้องไหว้พิฆเนศคุณต้องไหว้แม่อุมาคุณต้องไหว้ไม่มี แล้วแต่คุณต้องการ ขอให้ใจคุณน่ะซื่อตรงกับสิ่งที่คุณกำลังจะไปทำจบ 5 วันนี้มาดูกัน ว่าภาคกีฬามันๆพวกนี้จะเกิดขึ้นยังไงนะคะกดติดตามแม่หมอแล้วก็ repost นะคะ เก็บคลิปนี้ไว้เป็นคลิปโปรดของคุณ เพราะว่าต้อง 5 วันเลย ดูภาคกีฬามันๆ5วัน แล้วป้าจะบอกให้นะ ใครฟังจนจบนะ และเก็บคลิปนี้ไว้เป็นคลิปโปรดนะ หลังจาก 5 วันอะเดี๋ยวมีเรื่องอะไรอีกรู้ไหม ทุกอย่างมันซ่อนไว้ในนี้ค่ะ 1ในคำทำนายนี้คุณจะปลดล็อกในเรื่องของของขวัญจากจักรวาลค่ะ เป็นของขวัญที่คุณรอคอยมานานในเรื่องของการตั้งเป้าหมาย ไม่ว่าคุณตั้งเป้าหมายแบบใดในชีวิตคุณทุกอย่าง message ของจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับหมด ไม่ว่าคุณจะเลือกคือเนื้อในคุณเป็นคนดีมากๆ คุณเป็นคนที่รู้จักรอในสิ่งที่มันมีคุณค่า แล้วคุณก็ถามตัวเองตลอดว่าเรามีคุณค่าตรงไหน เราทำอะไรดี ไพ่นี้ทั้งหมด4ใบบอกว่าคุณจะได้ รับคำตอบนั้นหลังจากพ้น5วันไป และคุณก็จะ happy กับตัวเองในเวอร์ชันของคุณที่ดีที่สุด คุณมีจิตใจดีมีเมตตานะ คุณรู้จักคำว่าใจเย็น คุณจะแบบสบายใจกับคนที่อยู่รอบๆตัวมากขึ้นเพราะว่าอะไร เขาคัดสรรให้แล้ว เขาจัดให้แล้ว และยิ่งราชินีถือไม้ โอเค มันอาจจะดูแบบเฉยๆเย็นชาดูแบบยังไงก็ได้ แต่เป็นคนที่มีความสุขจากข้างในตัวเอง โดยที่ไม่ได้ยึดติดแล้ว ไม่ได้ยึดติดกับอะไรแล้ว มัน happy มันสุขจากข้างใน นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนากัน และคุณก็ไปขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าไม่ได้ขออะไรเยอะหรอก ขอเรื่องนี้แหละ ยังไงปะก็แล้วแต่ คือขอให้ชีวิตของคุณที่ฟังคลิปเนี้ย มันมีแต่ความว่ารุ่งเรือง แล้วก็มีความสุขข้างใน ไม่ว่าคุณจะเลือกทำอะไรไปที่ไหนอะไรไง ขอให้คุณมีความสุขจากข้างใน และสิ่งนั้นแหละ พลังงานตรงเนี้ยจะส่งเสริมให้คุณค้นพบกับสิ่งที่มันปลดล็อกในอนาคตค่ะ กดติดตามแม่หมอกันไว้นะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัว มาหลังบ้าน ช่อง The Sky Tarot แม่หมอนะคะ กดติดตามแม่หมอตรงนี้นะที่เป็นรูปพระจันทร์นะ ถ้ากดแล้วไปที่อื่นไม่ใช่ คุณกดเข้าไปช่องแม่หมอ ช่อง The Sky Tarot แม่หมอปลั๊กกี้ TikTok นะคะ เข้าไปปุ๊บคุณจะเห็นรายละเอียดเลยว่าในหน้ารูปโปรไฟล์แม่หมอเนี่ย พิมพ์ไว้ว่าคุณต้องติดต่อ The Sky Tarot อย่างไรนะคะ ติดต่อปุ๊บนะเจอเลยนะคะ ก็ขอให้คุณแบบว่าสอบถามแม่หมอได้เลย แม่หมอไม่ดุแม่หมอใจดีนะคะ สอบถามข้อมูลนะคะ เดี๋ยวแม่หมอช่วยเลือกคอร์สให้ด้วย แล้วก็เช็คพลังงานให้ด้วยว่าคุณเหมาะกับการดูแบบไหนนะคะ เพื่อเราจะเป็น consult ให้กับคุณ แม่หมอไม่บังคับการตัดสินใจของคุณ แต่แม่หมอจะเป็นหน้าที่ consult อยู่เคียงข้างคุณค่ะ